สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ ตาปากน้ำโพเนาะค่ะ รัฐบาลไทยตาปากน้ำโพหน่อยสุดหน่อยสุดคือกันล่ะค่ะกับอัน กับอัน มื้อนี้สิมีหนุ่มสุพรรณหน่อยสุดคือกันกับลาวค่ะ มื้อลาวมื้อวานนี่ลาวก็พลาดไปเนาะ บ่เป็นหยัง ถูกตัววิ่งบ่ พวกเฮาก็ยังได้อยู่ เนาะ ได้อยู่นะกลุ่ม นะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ มื้อนี้เสี่ยวหวยหนุ่มสุพรรณมาฝากพร้อม สองตัวสามตัวมื้อคืนหนุ่มสุพรรณก็เข้าลาว เข้าลาวบ่อยๆค่ะหนุ่มสุพรรณมื้อคืนก็ได้ ตัวใดเก้าสี่ค่ะเก้าสี่โอ้ยแตกสนั่นหลายกลุ่มค่ะ เนาะ แตกสนั่นหลายกลุ่ม เฮกัน เสียดายแต่บ่ได้ซื้อหนักคือรัฐบาลเนาะ ที่จริงที่จริงได้เซียนดีได้จานดีแล้วเฮาน่าสิหนักเท่า พอๆกับรัฐบาลเนาะกินไปอาทิตย์ละสาม อาทิตย์ละสามมื้อสามมื้อนี้ เจ๊แดงก็ได้หมื่นห้าพันหมื่นห้าพันอยู่จั่งซั้นล่ะบ่กล้าที่จะ สมัยก่อนน่ะพหัสน่ะ เทื่อละแสนเทื่อละแสน สองแสนเจ้ามือจนเซารับ เจ้ามือเซารับพหัสเลยเลขพหัสนะ ค่ะท่านผู้ชมเลขเลขลาวพหัสนะ ฮานอยเพิ่นก็ถูกบ่อยเลขฮานอยเพิ่นน่ะ เจ้ามือจนหยุดรับเพิ่น เลิกรับเดือนสกาวพร้อมตอนถือกันดีดีเนาะ มื้อนี้ตาปากน้ำโพเพิ่นก็ลงรัฐบาลไทยค่ะ ก็เลยเสียมาให้เบิ่งกับ ฮานอยด้วยวันนี้ฮานอยฮานอยก็ถูกถูกบ่อยถูกประจำนะคะ ตาปากน้ำโพเนี่ยโด่งดังอยู่ในกลุ่มเจ๊แดงเนาะ ก็ไผสิเข้ากลุ่มขึ้น คิว อาร์ Code ให้เนาะค่ะเนาะ ก็สั่งซื้อสินค้ามา ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด นะคะ โฆษณาสินค้า ไปนำ เว้าให้หวยไปนำ เหรียญปู่ศิลายังยังอยู่เด้อค่ะเบี้ยแก้ปู่ศิลาก็ยังมีอยู่นะคะรุ่นใหม่ เหรียญ รุ่นเจ้าสัวเหนือดวงสองแผ่นดินเนาะค่ะเนาะ เอาไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะ ให้ใกล้สิซื้อแล้วแม่นบ่ นี่ค่ะ เลขอันนั้นเพิ่นเข้าดีเนาะ หนุ่มสุพรรณเม็ดเดี่ยวงบหน่อยสี่เก้าห้า สี่เก้าห้า อันนี้น่าจะเป็นบนนะคะเพราะว่าเพิ่นให้มาจั่งซี้แต่เป็นเป็นล่างก็ได้ เจ๊แดงอ่ะ จัดเก้าห้าห้าเก้าห้าห้าห้าเก้าเพราะว่าเป็นของผู้ใหญ่ใจบุญเนาะค่ะผู้ใหญ่ใจบุญให้เดี๋ยวคลิปหน้าสิสรุปให้ฟัง คลิปหน้าจะสรุปให้ดูให้ไปซื้อเนาะค่ะเนาะ นี่สุดเต็มเพิ่นค่ะ ลาวเพิ่นก็เข้าสองสามมือเลยดิ ลาวหนมสุพรรณนะ สี่หนึ่งสี่สองสี่สาม ถ้ามีสี่เอ้า เข้าที่สี่พหัสตัวนี้เอ้า เอ้า บัดเม็ดเดียวคือสี่เก้าห้าเนาะ อ๋อแต่เก่ามาแทรกก็สิเป็นเลขเพิ่นเด่นสี่กับห้าเนาะ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม อ้าวบัดนี้เก้าสี่หนึ่งอ้าว สี่หนึ่งนี่ก็จะเป็นเลขอาจารย์ต้อยนะคะข้างล่างสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดเนาะ เลขข้างล่างเพิ่นน่ะ สี่สองตรงกับเลขพหัส ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม ห้าสามตรงกับเลขแดงสกาวบ่ ที่เพิ่นไปเอาไหม นี่รัฐบาลไทยตาปากน้ำโพค่ะ รัฐบาลไทยตาปากน้ำโพเดี๋ยวเอาห้าน้อยไปน้ำเด้อค่ะมื้อนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะยี่สิบเจ็ดแล้วพรุ่งนี้ก็สิ้นเดือนแล้วค่ะ มื้ออื่นมื้อนี้วันพฤหัสเนาะมื้ออื่นวันศุกร์ก็สิ้นเดือน เลขออกวันเสาร์บ่ วันเสาร์น่าจะมีหกกับเจ็ดเนาะเนาะเลขนะเลขวันเสาร์แม่นบ่ เจ๊แดงก็บ่ชำนาญในเลขประจำวันปานใด งวดวันที่หนึ่งมีนาแต่ลงวันที่สิบเจ็ดกุมภานะคะเพิ่นเฮ็ดรัฐบาลออกแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเลยค่ะ เด่นศูนย์กับสามค่ะเด่นศูนย์กับสาม สามศูนย์หกศูนย์สามเก้า ศูนย์หกสามหกศูนย์เก้า สามเก้า อ้าววันนี้วันนี้ สามเก้า ตรงตะกับเลขอาจารย์ต้อยเนาะค่ะเนาะ ตาปากน้ำโพ นะคะ เมื่อเบิ่งเขาฝากมากก็แล้วกันค่ะอันนี้จังถือใจเจ๊แดงแน่จังหน่อย หนึ่งศูนย์หก ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์หกหนึ่งหกก็มีหกอยู่ดีค่ะเนาะ ติดหกอยู่เหมือนกันตาปากน้ำโพก็ติด หกกับเก้าเนาะ อันพวกเพิ่นศูนย์กับสามอันนี้ศูนย์กับหนึ่งนะคะศูนย์หกหนึ่งหก ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด นะคะ หนึ่งเจ็ดก็เป็นเลขอาจารย์ต้อยข้างล่างเนาะนี่เน้นมากเนาะ เอาห้าน้อยไปเอาห้าน้อยค่ะบัดนี้ ห้าน้อยพิเศษตาปากน้ำโพ แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมลำพังอ่านก็ลืมเนาะค่ะเนาะมีหกเจ็ดหกศูนย์เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ค่ะเด่นหกกับเก้าค่ะ ห้าน้อยพิเศษสามตัวกับหกเก้าศูนย์เก้าหกเจ็ด ส่วนห้าน้อยปกติกับเจ็ดหกเจ็ดเก้าศูนย์หกศูนย์เก้านะคะ สามตัวกับเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดหก เด่นที่เจ็ดกับศูนย์ค่ะ ฮานอย วี ไอ พี เก้าหกเก้าสี่บ่ สองหกสองเก้าอ๋อเก้าหกเก้าเก้า สองเก้า สอง หกค่ะเก้าสองเก้า สองเก้าหกค่ะ เด่นที่เก้ากับสองนะคะนะ ฮานอยเขาฝากมาค่ะ น้อย วี ไอ พี กับสองสาม สองสองสามสองสามสามอ้าวขึ้นหน่อยตัวแท้ น้อยปกติแปดหกแปดเจ็ด เก้าหกเก้าเจ็ดอ้าวเด่นที่แปดกับเก้านะคะ ฮานอยวีกับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งเด่นที่เจ็ดกับแปดค่ะ เจ็ดแปดหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์นะคะ น้อยร่วมมือนี้ค่ะ น้อยรวมวันนี้ หกศูนย์ หกสองหกเจ็ด หกเก้า เก้าศูนย์เก้าสองเก้าเจ็ดเก้าเก้าค่ะ นะ น้อยรวมแคปหน้าจอค่ะหกศูนย์หกสองหกเจ็ดหกเก้า เก้าศูนย์เก้าสองเก้าเจ็ดเก้าเก้านะคะเด่นหกกับเก้าค่ะ น้อยวันนี้เด่นหก เบิ่งเมื่อคืนนี่ นี่มือว่านนี่เจ๊แดงลงคลิปให้แม่นบอนี่ลาวนะคะ นี่ นี่นี่ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพน่ะสุดท้ายเจ๊แดงก็ให้นะคะ เอามาฝากมาตอนข้าง งวดก่อนห้าแปดสองกับแปดสองมันก็ออกสองแปดเนาะ งวดนี้ให้เจ็ดเก้าสี่ออกเก้าสี่ตรงๆค่ะโอ้ย เจ๊แดงบ่ได้ถือน้ำตัวนี้เด้เจ๊แดงถือน้ำสมศรี สมศรีก็ให้เนาะให้สี่เก้ากลับกันเอากันได้ใดค่ะ นะคะ นี่ละมีวันหน้าก็สิเอามาฝากอีกค่ะมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้สิเอามาฝากอีกเล่าแม่นๆนะหลังจากตาปากน้ำโพหรือสมศรีเขาเจ้าบ่ได้ลงให้แต่เช้าแหม เนาะค่ำมืดเขาเจ้าจังให้ก็เลยลงบ่ได้ค่ะเดี๋ยวเอา ถ้าเจอเด็ดๆเจ๊แดงสิเอามาฝากมาตอนเนาะค่ะสำหรับหวยลาวเนาะค่ะงวดก่อนออกสองแปดมาให้แปดสองออกสองแปดงวดนี้เก้าสี่ตรงๆเลยค่ะ เนาะ นี่เลขอาจารย์ต้อยนะคะ เพิ่นเห็นเน้นที่แปดเก้า เก้าแปดค่ะ สองแปดแปดสองนี่ออกลาวไปแล้วค่ะเพิ่นให้เขียนเขียนตัวหนังสือขาวเนาะค่ะสีขาว สองแปดแปดสองเพิ่นให้แปดสองสองแปดออกลาวไป เมื่อคืนบ่มีซีก็เลยบ่ได้ใส่ซีนี่ โอ้มันออกแปดเก้าเก้าสี่โอ้ ออกแปดเก้าเก้าสี่เมื่อคืนเลขอาจารย์ต้อยถูกเพิ่นเน้นมาเมื่อวานแปดเก้าเก้าแปดบ่งวดก่อนก็บอกแปดสองสองแปดงวดนี้บอกแปดเก้าเก้าแปดของรัฐบาลมาออกลาวตลอดค่ะท่านผู้ชม ออกลาวตลอดเลย ตาปากน้ำโพ รัฐบาลไทย อ๋อเพิ่นลง นี่ค่ะท่านผู้ชม ศูนย์หกสามหกศูนย์เก้าสามเก้าเด้อเขาฝากมาก็ศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะเป็นได้ทั้ง สองเสี้ยนสองอาจารย์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ บำรุงสายตานะคะบำรุงสายตา ต้อเนื้อต้อแดดต้อลมต้อกระจกต้อหยังกินได้เบิดค่ะท่านที่ใจผ่าก็ไม่ได้ผ่านะคะท่านที่กินอ่ะตาแจ้งสว่างดีแล้วก็ ช่วยให้เบาหวานไม่ขึ้นตาด้วยแคลเซียมแคแมกบำรุงกระดูกกระดูกผุกระดูกพรุนป้องกันโรคเก้าไอ แมนป้องกันโรคเก้าลดบวมของเก้า แก้ปวดเก้าเนาะค่ะเนาะ แก้ปวดได้ผลดีเด้ได้ผลดีอีหลีค่ะท่านผู้ชมเนาะลองไปกินเบิ่งถ้าปวดกระดูกหายแท้แน่นอนแต่ถ้าปวดเส้นปวดเอ็นไม่หายอันนี้ก็ครีมกลางคืนค่ะ เจ๊แดงเอามาไว้ทากลางคืนทุกวันเลยเนาะ ชุดสีขาวเอาไว้หน้ากระจกอาบน้ำมากกระทาทุกเช้าทุกเช้า ตอนนี้เจ๊แดงกระทาแล้วเนาะค่ะเนาะ หนึ่งชุดก็ประกอบด้วยสบู่หนึ่งก้อนค่ะจะเลือกก้อนสีส้มหรือสิเลือกเลือกก้อนสีขาวก็ได้นะคะเนาะ เจ๊แดงยังมีเหรียญหลวงปู่ศิลามาฝากมาตอนเนาะค่ะเนาะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ นะเหรียญหลวงปู่ศิลา ฝากตอนท่านผู้ชม แล้วก็เบี้ยแก้ เบี้ยแก้ ปู่ศิลารุ่น ห่มผ้าเนาะ ห่มผ้าเบิดทุกมื้อนี่ค่ะท่านผู้ชม อยู่ใส่เพิ่นก็ห่มผ้าเบิดรุ่นขึ้นมาใหม่นี่ นะคะ ก็แถม แถมธูปให้ด้วยนะคะแถมธูปให้ด้วย ค่ะ ส่วนกระบองท้าวเวสสุวรรณก็ยังยังอยู่เด้อค่ะยังมีอยู่ยังมีอยู่พอมีอยู่ท่านผู้ชมก็สั่งเข้ามาได้ น่าจะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคือกันค่ะ สี่เก้าเก้าก็ได้เนาะ ราคารุ่นเดียวกันเลย สนใจทักมาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด มื้อนี้เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าน่าจะสรุปหวยให้เบิ่งแต่ละอาจารย์เพื่อทบทวนความทรงจำของท่านผู้ชมเนาะเพื่อทบทวนก่อนจะซื้อนะคะว่าเจ้าใดมาแห้งในช่องเจ๊แดงนี่สิวิเคราะห์วิจารณ์ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็ขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวย งวดวันที่หนึ่งนะคะรัฐบาลตาปากน้ำโพเนาะคะกับหนุ่มสุพรรณมื้อนี้ก็เป็นแนวทาง เอ่อ ค่ะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย